โอเคครับ เรามาเริ่มกัน part ต่อไปของ iShare กันเลยดีกว่าครับ 3ต้องเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ อันนี้เรามาดู3โตบ้าง โตด้วยอะไรบ้างนะครับ เรามาดูโตแรกกันเลยว่าเขาบอกว่าโตแรกโตด้วยกลยุทธ์การตลาดแบบใหม่ๆ จริงนะครับ ก็ลองไปดูกันได้เลย อันนี้คือแบรนด์โตแรกนะครับ แบรนด์ผู้บริหารนะครับ แบรนด์ CEO CEO แบรนด์นั่นเอง คือ แบรนด์ CEO เนี่ยสำคัญมากๆ ก็คือผู้บริหาร แล้วก็ผู้ก่อตั้งทั้งสองท่านเนี่ย จะต้อง มีชื่อเสียง สร้างแบรนด์ให้ตัวเองด้วยครับ มีชื่อเสียงออกทางโทรทัศน์ ออกทางทีวีอย่างเงี้ย คือโดยที่นี่ก็เป็นแบรนด์ผู้บริหารทั้งสองท่านเนี่ยได้ออกรายการทีวีดังๆ อย่างเช่น รายการ Woody เข้ามาขอสัมภาษณ์ รายการตลาดวิเคราะห์ รายการเส้นทางนักขายอะไรพวกนี้นะครับ ก็ขอเข้ามาสัมภาษณ์ ก็คือมีการสร้างแบรนด์ตรงนี้ แบรนด์ผู้บริหารรวมถึง การออกหนังสือด้วย อันนี้ก็อยู่ใน แบรนด์ CEO นะครับ ต่อมาแบรนด์ต่อมาแบรนด์ Corporate Brand หมายถึงแบรนด์องค์กร แบรนด์องค์กรแบรนด์สีส้มๆ อย่างเราไปที่ไหนครับ อย่างที่เราเห็นสาขาแต่ละแบรนด์ครับ จะมีคำว่า Success More แล้วก็เป็นรูปโลโก้ที่เป็น อันนี้รูปโลโก้มันสื่อความหมายถึงการที่คนชูมือขึ้นนะครับ ชูมือขึ้นว่าประสบความสำเร็จแล้ว ครับ ก็คือทุกแบรนด์เราจะเห็นแบรนด์องค์กร Success More เป็นอย่างนี้เลย ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ไปเจอสาขาไหนเราก็จะเจอรูปโลโก้ Success More แบบนี้เลยนะครับ มาดูแบรนด์ที่3นะครับ Product Brand Product Brand นี่ก็คือแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสินค้าต่างๆครับ มันก็จะมีแบรนด์ของเป็นของตัวมันเองเลย อย่างแบรนด์อาหารเสริมก็คำว่าแบรนด์ชื่อว่า Nutrinon ของเครื่องสำอางก็จะเป็น S Mone Body Shear นี่ก็จะเป็น ของใช้ดูแลภายในร่างกายของเรา พวกครีมอาบน้ำอะไรพวกนี้นะครับ โรลออนอะไรพวกนี้ แล้วก็ Nili Home จะเป็น ของใช้ในครัวเรือน น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจาน น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรเนี่ยครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มการเกษตร Growing More ครับ ก็จะเป็นชื่อแบรนด์ของผลิตภัณฑ์การเกษตรนะครับ อันนี้ก็มาดู การสร้างแบรนด์ที่4 แบรนด์ระบบครับ แบรนด์ระบบนี้จะมีระบบเดียวชื่อว่า Success More Leadership Academy เป็นแบรนด์สถาบันโรงเรียนสอนคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้จากโรงเรียนสถาบัน SLA นี้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้ จากที่ ไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลย ก็เข้ามาเรียนโรงเรียนที่นี่ แบรนด์ระบบนะครับ แล้วก็แบรนด์ผู้นำครับ แบรนด์ผู้นำก็จะมี นี่ให้ ถ้าดูตาม iShare เนี่ย เมื่อผู้นำ แบรนด์ผู้นำหมายถึงว่าเมื่อผู้นำขึ้นไปมีเกียรติรางวัลอันดับเป็นตำแหน่ง Diamond ก็จะได้รับลง หน้าปกนิตยสารครับวารสารที่บริษัทแจกไปทั่วทุกคน ให้กับสมาชิกทั่ว AEC แล้วก็ประเทศไทยครับทั่วโลกแล้วก็ ส่งทุกๆสองเล่มครับคนที่เป็นสมาชิกจะได้ นั่นแหละครับคือแบรนด์ผู้นำ นะครับอันนี้ก็คือโตด้วย กลยุทธ์การตลาดแบบใหม่ๆก็คือ5แบรนด์นี้สำคัญนะครับ แล้วก็มาดูโตที่2นะครับ โตด้วยการ มีระบบการพัฒนาผู้นำระยะยาว มีผู้นำเราก็ต้องนำผู้นำนั้นมาพัฒนาให้เป็นคนดีมากขึ้นแล้วก็สามารถไปส่งต่อความรู้ได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเริ่มแรกเลยก็คือ Start คอร์สค้นหาตัวเองก่อนเลย Start Your Business with Why แล้วก็ คอร์สที่2ก็คือคอร์สเริ่มต้นการทำธุรกิจเลยว่าเราจะทำยังไงให้ จากเริ่มต้นจนถึงมืออาชีพก็จะมีสอนพอเราขึ้นไปอีก step หนึ่ง ก็เป็นการ coaching จากท่านประธานแล้วก็ ผู้ร่วมก่อตั้ง MD นพกิจ ก็เราก็เข้าไปเรียนรู้ครับแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสูงขึ้นผู้นำ5ระดับนะครับก็ตาม step แล้วก็ มาเป็นโค้ชสอนคนใหม่ Train the Trainer เราก็จะได้เรียนรู้ตาม step นะครับ นี่ครับ มาดูโตที่3โตด้วยการสื่อสารที่เป็นระบบรองรับการสื่อสารทุกรูปแบบเลยนะครับ มีตั้งแต่เว็บไซต์ที่เราจะได้ข้อมูลข่าวสาร ทั่วถึงโดยทุกคนเลยสมาชิกจะได้เหมือนกันหมดเลย แล้วก็มี Facebook ครับหน้าเพจชื่อว่า Success More เลยให้เราค้นหาทาง Facebook คำว่า Success More เราก็จะเจอ แล้วก็ Line ก็มีครับข้อมูลทาง Line เลยครับแอปพลิเคชัน Line ที่สำคัญแอปพลิเคชัน Success More ก็มีด้วยครับทุกคนสามารถ ไปเข้าไปโหลดได้ทาง App Store หรือ Play Store ทั้งได้ทั้ง iOS ทั้ง Android นะครับแล้วก็รวมถึง Windows Phone ก็มีครับ อันนี้คือ กลยุทธ์การตลาดนะครับ ที่มีขึ้นมา3ต้อง3ต้องผ่านไปแล้วอันนี้3โตนะครับอันนี้ผมก็ขอจบ part 3โตเพียงเท่านี้นะครับต่อไปจะเป็นอะไรก็มาดูกันครับ